เธอกล้าเรียกตัวเองว่าชอบธรรมได้อย่างไร ทั้งๆที่เธอเพิ่งจะทำเรื่องแย่ๆมา คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ ห้า มกราคม ความชอบธรรมไม่ได้อยู่ที่การกระทำ แต่อยู่ที่สถานะที่คุณเป็น โรมบทที่ สี่ ข้อ ห้า ส่วนคนที่ไม่ได้อาศัยการประพฤติ แต่ได้เชื่อในพระองค์ผู้ทรงให้คนอธรรมเป็นคนชอบธรรมได้ เพราะความเชื่อของคนนั้น พระเจ้าทรงถือว่าเป็นความชอบธรรม
คุณคิดว่าความชอบธรรมคืออะไร สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณเป็น คุณชอบธรรมเพราะสิ่งที่คุณกระทำ หรือคุณชอบธรรมเพราะคุณเป็นความชอบธรรม พระคัมภีร์บอกเราว่า หลังจากพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ที่กางเขน พระเจ้าไม่ได้หาความชอบธรรมจากคนที่ทุ่มเทที่จะประพฤติตามธรรมบัญญัติ ดังที่พระธรรมกาลาเทียบทที่สองข้อสิบหกกล่าวว่า ไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น เราเองก็ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เพื่อจะถูกนับว่าความชอบธรรมโดยความเชื่อในพระคริสต์ ไม่ใช่โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้น ไม่มีมนุษย์คนใดจะถูกนับว่าชอบธรรมได้เลย พระเจ้าทรงแสวงหาความชอบธรรม จากใครก็ตามที่เชื่อในพระโลหิตของพระเยซู เพราะพระคริสต์ได้เอาบาปของเราไปแล้วผ่านทางพระโลหิตและทรงมอบความชอบธรรมของพระองค์ให้แทนที่ ดังที่บันทึกไว้ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด วินาทีที่เราเชื่อในพระองค์ พระเจ้าก็มองว่าเราชอบธรรมแล้ว ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการกระทำหรือการเชื่อฟังอะไรของเราเลย ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่สี่ข้อห้าถึงแปด นี่คือความชอบธรรมในพันธสัญญาใหม่ ความชอบธรรมที่มาโดยความเชื่อไม่ใช่การกระทำ คุณไม่ได้ชอบธรรมเพราะศีลธรรมที่คุณยึดถือและคุณก็ไม่ได้ชอบธรรมเพราะการฝึกควบคุมตนเอง คุณไม่ได้ชอบธรรมเพราะคุณอ่านพระคัมภีร์วันละสิบบท คุณไม่ได้ชอบธรรมเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณชอบธรรม แต่คุณเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ เพียงเพราะการไถ่ที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้คุณ เมื่อคุณเชื่อแบบนี้ ความเชื่อของคุณก็จะถูกนับว่าเป็นความชอบธรรม พระเจ้าทรงต้องการให้คุณใช้ความเชื่อเพราะหากคุณชอบธรรมได้ด้วยความประพฤติของตัวเอง คุณก็ไม่จำเป็นต้องมีความเชื่อ คุณไม่ต้องใช้ความเชื่อก็รู้ว่าตัวคุณเองเป็นคนบาปได้ แต่คุณจำเป็นต้องใช้ความเชื่อในการที่จะเชื่อและประกาศว่าตัวคุณเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ โดยเฉพาะในตอนที่คุณทุกข์ยากลำบากจากความบาปและการทดลอง ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองทำตัวไม่ดี เพราะคุณเพิ่งตะคอกใส่คนในครอบครัวของคุณพระเจ้าต้องการให้คุณใช้ความเชื่อในการมองตัวคุณเองว่ายังคงเป็นความชอบธรรม แม้ในขณะที่คุณล้มเหลว การเปิดเผยสำแดงว่าคุณยังคงชอบธรรมนี้จะมอบกำลังให้กับคุณ เพื่อที่จะสามารถรักและคืนดีกับคนในครอบครัวได้ มารจะทำให้คุณนึกถึงการระเบิดอารมณ์ของคุณ และเริ่มตั้งคำถามว่า คุณเป็นคนดีจริงๆหรือ มารจะใส่ความคิดว่า เธอกล้าเรียกตัวเองว่าชอบธรรมได้อย่างไร ทั้งๆที่เธอเพิ่งจะทำเรื่องแย่ๆมา ขอให้คุณอย่าไปสนใจคำโกหกเหล่านั้น และประกาศด้วยใจกล้าหาญว่า ฉันไม่ได้ชอบธรรมเพราะสิ่งที่ฉันทำหรือไม่ได้ทำ แต่ฉันชอบธรรมได้โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์และพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระองค์บนกางเขน
คุณเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์แล้ว เพราะการไถ่ที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้คุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานความชอบธรรมให้ลูก ตั้งแต่วันแรกที่ลูกเชื่อในพระองค์ ลูกขอดำเนินชีวิตอย่างผู้ชอบธรรม และไม่ถูกมารหลอกความคิดว่าลูกเป็นคนบาป เพราะลูกได้รับการชำระแล้ว โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน